คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี
แต่มีหีนะคะ
ว้าย อีโอ
กูข้าไปเหี่ยวอยู่
อีหากินใส่มึง
ไม่ยัง
มาวัดครูบาอาจารย์มื้อนี้ วัดเพิ่นบอกไงบอกโตวัดหลวงพ่อเจริญ มึงสิมาเว้าหีจังไหนอีโอด
เอาอีหาเว้ามือเดียวเท่านี้แหละ กูไม่ได้เว้าสู้มือดอก
เอาไม่สนะ พี่ใช่ล่ะ มือกลองทีละ
ไป
ตีกลองให้ถืกเมีย
เด้อ เฒ่า
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีหูนะคะ
ได้บ่
กะจังสั่นในตัวเนาะ
แต่มากูว่ามันก็บ่ชัดเจนแต่หูกูอยากเว้าแนวนั้นคือเก่า
คันเว้าคือเก่ามึงบ่เห็นอยู่ในเฟซบุ๊กเขาโพสต์ด่ากันอยู่หั่นน่ะ
ผู้ใดด่า
เอาเขาโพสต์ด่ากันอยู่หั่นเด็
ว้าย คันกูย่านคน กูเป็นคนโคราช กูไปแลนมาฮอดหนองบัวตอด กูสิบอกให้
โอ้โหอีโอด
แม่นหยัง
คนคือหลายแท้
หลายตรงนั้นสิ
เอา <laughs> คันงานเก็บบัตรดิ
พอไม่เบอร์ 200 คน อันนี้เหลียเรียกเสียงอีสานตอนนี้เสียงอีสานเก็บบัตร กูได้ยินข่าวว่าบัตรเดีย
บ่แม่นบัตร 120 พุ้นติ
ใจเกินร้อย
ขออนุญาตครับ
ไม่หยังอีก
ลุงโอ๊ต ลุงปาม
เอาลุงพอ
โอ๊ย ปกปอบ
ขออนุญาตพี่ ขออนุญาตน้องครับ แจ้งยอดบริจาคครับ ที่ทีมพระเอกนางเอกออกไปแพร่เงินกับพี่กับน้องหน้าเวทีครับ ยอดบริจาคทั้งหมด 5,973 บาทถ้วนครับ เอาสวดๆ เด้อพี่น้อง
ผิดคาดคัก
เป็นหยัง
กูว่ามันจะได้เป็นหมื่นขี้ที่นอทั้งนี้
พิธีกร พิธีกร หัวหน้าบ่ทันได้เข้ามาคือกล้ารวมยอดวะ
เอาโอ๊ย กูจะแม่นหัวหน้าอยู่ไสล่ะ
หัวหน้าอยู่ไสล่ะ
เดี๋ยวจะแจ้งยอดอีกรอบสองนะครับ ตอนนี้เขาจะเข้ามาฮอดครับ
หัวหน้า
ครับ
บ่เป็นหยังดอก จะประกาศอีกก็ได้ดอก ประกาศเบิดคืนก็ได้ วัดคุณพ่อเฮาจะหีดตัวมื้อนี้ วัดครูบาอาจารย์เฮาตัวมื้อนี้ เฮาเล่นฮอด 3 โมงเช้าก็ได้ตัว
จะมาจากสันเถอะ
ไม่หยังอีก
3 โมงเช้ามันกะแดดเผาหน้า มันต้องฉี่ค่ะ
เอา เผาหน้ากูก็บ่เละได้ล่ะ ไม่หยือแน่นะวี <laughs> ผู้เดียว ถือไม่หยังเกิบแต่เดี๋ยวก็ว่าใจ
กูอยากมาเหยียบฉี่
ฉี่แม่งแต่ห้องน้ำอยู่หลังเวทีอีปอบ
ฉี่กระเทยอุดรในแล้วเหม็นกระดอ
โอ้ย เขามีมันหยาบๆ อยู่
อีโอ๊ต
แม่นหยัง
เพลงบ่หันมันคือเซ้ยแล้วเหรอ
มึงมีเพลงไหนอีก กูได้ยินข่าวว่ามึงจะมาเปิดตัวอัลบั้มใหม่ มึงว่าแม่นติปามี
ว้าย
เป็นหยังฮะเนี่ย
มึงอย่าเว้าซื่อแท้กูหลาย
เป็นหยัง
แม่กูมาเด้มื้อนี้หั่นน่ะ
โอ้ย แล้วก็ฮู้อยู่ดอกว่ามึงเป็นกระเทยน่ะอีปอบ
แม่นางน้อย
อยู่ไสล่ะ
แม่นางน้อยหนองบัวลำภู
ป้าจกเงินมาเด้อ
ลงหันไปก็เป็นพระเอกคือเก่าหั่นละ
เอา มื้อนี้ได้ยินข่าวว่ามึงยังเป็นพ่อพญาบ่เป็นติ
เพลงมาหันมาช่วยแล้วโอด
เอาเพลงไหนเพลงของมึงน่ะลอกมึงก็ดู
กูได้ยินอีกิ่งฟ้าร้องอยู่หันน่ะขั้นเฉียวไหล
อีนางเอกกิ้งฟ้าน่ะ
เออ
เอามึงลองลอกมึงก็ดูไม่ใช่มวนก็กิ้งฟ้าบอ
เห็นค่อยสำแขนเห็นแล้วอยากเล่นเข้าตายอยากจับอยากไปอยากได้เอาไป
นี่
นอนดมแล้วก็อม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 จนหักน้องกะบ่จม
พ่อไปทั่ว ว้าย
แล้วก็อมเข้าไปทั้งเลี้ยทั้งไงน้องสิเป็นลมเสียดายละที่ไอ้มีนมผมยาวละแตกสาวทวนทวน
ทางนี่มึงรู้ป่ะอันเขาคืออีหยังเกียรุกผมยาวนะคะหนองวัวซอคุณจะบอกให้
โดยเฉพาะอีนาตี
นั่นผู้ใดล่ะ
ผู้ใด
ผู้ใดก็มาโลดผู้ไหนบอก ว้า ผัวเก้ากูผู้ชายประไทยเทพตัวนี้ฮะขอบคุณค่ะ
น้อง เอาปั่นเครื่องกันพอนั้น้
โอ ยใส่ท้องติดต้นนี่ก่อยอย่ามาว่าคนละเครื่องตัวกี่ไร่ปานนั่นเออ
เอาเดี๋ยวเอาเปล่า
ว้ายมันหยัง
มึงก็ได้สีแดง
เอาก็ผัวกูน้อยแย่กูเป็นเมียแล้ว
จงไปให้มูตุในเด้อผาไทยเทพเอ้ย
หูแปลกซุปตลกว่าถ้าได้ออกนั่นเขาถึงเมียบ้านแล้ว
แม่ อันบ่สุก
เสียงว่าไหนมันก็เสียงอีเขียวเสียงอีสานเดี๋ยวสูมันก็มาไปรับเชิญสิ
ว้าวเพื่อนอีเขียวกับอีปอนเฮ้านัดมันมาแก่บ่นนี่อีโอ๊ตมื้อนี้พันน่ะ
กูโทรหามาแต่โดดแล้วมันเป็นอย่างเขาบอกออกมาจักเทียกูกระสูนด้วยเดี๋ยวนี้อีห่ามึง
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน หนูอยากมีแฟนใหญ่ยาวมันดังลุงพล
มาเสีย
โอ้ย
เป็นอย่าง
อีแห้งแหบใส่มึง
เอาแห้งคือแหบใส่กูบาด
มึงสิมาลอกป้าแตนป้าแตนจักได้
เอาว่าให้กูอยากเป็นป้าแตนจังไหนคดีเกียบ10 ปีจังไหนจังมายกฟ้องมัน
ทะเลาะขันสองขันสามอยู่
เออ
ซ่อง YouTube กูกระถือปิดเบิดสู่ซ่องเลย
สมน้ำหนามึงเนี่ยมึงสิมาลอกเพลงป้าแตนจักได้มันเชยแล้วเดี๋ยวนี้เขาเพลงใหม่ออกมาอีหามึง
เอ็งหยังป่อนบาเบิงกันน่ะ
เพลงใหม่ค่ะ
บาเบิง
อีสิมาแข่งกูได้เนาะ
ไม่เมียชุมเพศติ
โอ้ยอีห่างมึงไม่ซุ้มเพจักไหนยันนี่ ให้เกียรติได้นี่
มาแต่งตัวคือหางเคียงพุ่มพ่วงเถอะ
แต่แม่นใส่สูถือกาลเทศะนอกคุ้มหอดตุ้มมองผอีปอบ กูเห็นแต่อีน้ำระเบียบวัฒนศิลป์คุ้มคุบเขา
ไปหยัง ให้เกียรติชุดไหม เอาไม่หยัง
เอาว่าเถอะว่าเบิ้ง
อีห่ามึงเปลี่ยนตลกไปกูคิดเป้งมาว่างันเอาไปเอามาสมองกูฟอเบิดเลย
เอาลอกลวดปอดลอกลวดจวนสมองดี
แม่มันนี่
กูบ้าน่ะตอนจะใส่สุดคือจังเปิดโตสมจิตหลาย
เอาอาจารย์ ให้สามได้ยินเด้ออายให้สามได้ยินเด้ออายจะเจ้าจะมาไอ้สองสามไม่ดีลบพัดตะลีตะลีหีปิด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 หีตีหีตีหีปิดหีปิดหีปิดหีตี
ไว้คนบ้าเนี่ย
หาเขา มึงจะม ไม่หีเปลี่ยนหีเปลี่ยนจังได
เอาไม่ปัตตานีกะลอกว่าจังสั้นมาแม่นตี
อีปอบมึงเอ้ย
เขาเล่นตีเล่นตีเล่นตีสันดอก
จะแม่นอยากลอกน้ำเขานะอีหาแต่รอยไม่พัตเตอรี่มาปราบใหม่มึงอีหามึงลองเอาปิ่นไปหันขึ้นมาพี่
ขึ้นมา
เล่นตีมือกับมาสู่เพลงนี่อีปอน
เพลงไหนอีก
แกงไก่เอาไก่เยอะไหม3 ชิ้นพอไหม
ว้ายเพชรโลกเก้าตัวน่ะนะ มึงเปิดหาตอนไม่ยืนติ๋มอยู่หันเอาซาดังแล้ว
กูเปิดกับติ๊กต็อกมาเลยกูกับพ่อที่ฉี่ขาเดียวไม่เนาะ
กูโทรหามึงมึงเป็นอย่างขนาดออกมาถ้าอีเขียวไปกินมาเยินบ้า
กูพาอีเขียวไปกินต้มเส้นอีหาเมืองกูไส้ท่วงกู
ผู้ใด
ป๊าดแบกเอ้ยผู้บ่าวจะได้จังท่วงหนูซี่หน้าซี่จ่าแม่นอน
มันท่วงไว้จากไหนปอน
เจ้ากูหนูหน้าล่าบทอีหามึง
เอา
กระเทยกระเทยกระเทยพันมา
ก็กระถือควบขนาดนั้นเอง
กระเทยสู้ๆกูบ่ปากดิ
มึงว่าจังไดบัดนี้
กระเทยควายพัน
ฮะ
เดี๋ยว ตาโอด
ฮะ
ข่อยกับมีอัลบั้มของข่อยเด้
แล้วบ้านไหนอีก
อันอัลบั้มต้นฉบับเลยค่ะ
เอาลองๆค่ะกูฟังมึงก็ดูคัดประพานกูจะไล่ออกได้มืออื่นน่ะ
เอาคือมาจังสั้น
เอามาทานบ้านมึงนอนกูไล่ลงหันพอดี
เฮ้ออีน้องเคยมีผัวแล้วนะคุณพี่ เคยซีนำกันมาหลาย
เศร้า
โอ้ยเศร้าเศร้า
เศร้าเศร้าเศร้า
เขาเล่นบทชูวงแล้ว
เพลงมันจะแดดตัวหัน
เศร้าซะ
เอาแม่นติ
จะผ่าน10%สัญญาอีปอเขาลองจะ8 ปีที่แล้วคนตอนนั้น กูนัด
ฮอดไปเดี๋ยวเนี่ย
ฮอดแล้วกูนัดถูมาแก้บนเฮาบาบนไว้แล้วเฮาไปทองสารพันสนาเลือดเฮาสิมาทองสารพันแก้บนมื่อนี่กวดรางวัลมาบ่เป็นหน่อยๆมึงจำได้ว่าอีปอน
บนไว้วัดเพิ่นนี่แม่นบ่
บอแมน
เออวัดนี่แหละ
บนไว้อยุตำหนักเจ้าแม่แน่นนี่ได้ล่ะ
เออสารอาจารย์แม่นนี่
ค่ะ
ตำหนักตำหนัก
อาจารย์แน่น
เออสำนักอาจารย์แม่นนี่
แมน
ตะเกากะยุนี่ได้ล่ะถู
ไทย
ไหน
ตะเกาตำหนักเพิ่นกะยุนี่ได้ล่ะเพิ่นกะยุนี่
ก็อยู่นี่ไหนล่ะ
นั่งลง
เพิ่นไปไหนจะได้
ว้าย
ไฟหีแตก ห่วยไม่ได้ยังมาจังสัน
เอา
มี
นี่
มึงปาน
ว่าเป็นอันนี้ตีเข้าออกข่าวอยู่นะ
นี่แหละเต็มติ๊กต็อกเลยเต็มทวิตพร้อม
ว้ายไปจังไหนไปจังไหนก็มายืนอยู่นี่มาเนี่ย
อีติ๋มกูทิศใช่หรือว่าตันถอนในติ๊กต็อก
แม่ปาม
แม่หยัง
ถือไม้ไปทากูเนี่ยกูไปเอาทูบจะเข้าก่อน
ใส่
แปวจบ กระเบิงกระหนังเอ้ยปาม
บ่แม่น
โธ่
บ่แม่นโตแท้โตสดโชดบ่นี่หนนะ
ปาดเป่าอาจารย์เนี่ย จะไหนจังพกหนึ่งป่ามาไว้แต่กินผู้เดียวบานนี้
ไปเบิ่งกันนะเอง
โอ้ยหนอ
อีห่านี่แม่เนาะไม่ใช่สี่นะมึงได้ห่าน่ะ
เอาไหมหยัง ตัวเกิดในไงมากก็บ่เคยเห็นไงป่านนี้จักเที่ย
ปามี่
แม่หยัง
นี่บ่อาจารย์แน่นนี่หนนะ
นี่ล่ะอาจารย์แน่นนี่หันน่ะกำลังดังๆอยู่หัน
กูมาแล้ว
ไม่หยัง
<laughs> กูจะไปจุดธูปไหว้พญาคอย
ว้าย
เอาห้าไหวห้าเป็นสิริมงคลตอนหามึงไหวเบิ่งขนาด
เอา แล้วเป็นอาจารย์ดังนะเขาต้องบ่ายแล้วได้อีหามึง
นี่ล่ะแนวเข้าไปได้ที่หนึ่งลองสารพันอยุหันน่ะ
โอ้บัดได้แท้บุญคุยไว้ตอนละเนาะ
เดี๋ยวกูไหวก่อน นี่แหละเนี่ยกูมักพ้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาธุเด้อจะค่ะอาจารย์แน่นี่ท่านมาไงปะนี่ลองไปสีเมตักสามเที่ยในด้านขาข้าในตะลวกแล้วนี่ เดี๋ยวไปใส่ละปอนอดปอน
เอา
เออ
เมื่อคืนจังบอกกระถางถูกมาอีเอ็น
จะก็ว่าบอกเขานะป้าออด
เอา เนี่ยเมียมันนี่แหละกูว่าหมองทิ้งสักทีเดี๋ยวก็ไม่ตั้งถัก
เจ็บใช่ไหมล่ะ เอาไป มันจะมาปากหัวเพื่อนตีหนา
โอ้ยโอ้ย เมียจะโตตายกับทำนี่เจ้าแก่งที่ทำไหน
โอ
ตำรวจ
โอด
เอ้า
ขันแม่นกูจะเอากูจะกราบสามเที่ยคือพระเนี่ยสักวันกูจังสิเอาว่านั่นเถอะ
เอาอีหามันก็ต้องกราบต้องไหว้ต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
เออ
แต่ว่าเขาต้องท่องสารพันถวายก่อนในอีหามึง
เอาทองอีกธนพันถวายอีก
ท่องละเนาะ
เอามาทำไมเฮาจะไปทองใส่ละบาท
นี่ท่องอยู่นี่
มาเปลี่ยนไถยีโอดศาสตร์สุยุใส่
อาจารย์ห้ามนั่งได้ยืนโอ้ยแข็งอยู่แล้วโอ้ย ยืนถ่าต้องขออยู่หันละ
เอาศาสตร์บ่นี่บ่มี
ศาสตร์บ่มีกับไปนั่งแม่มาโหลดจับจูดเอามา
ฮะนี่
นี่ว่าข้าว่าตลกมึงอาชีพ
หัวเข่ากูแหงกำลังเศร้าอยู่
เศร้าไปล่ะ
เศร้าเร็ว
ป่ามี
ไม่หยัง
สารพัดนี่การจะเป็นต้นเสียงเนี่ยต้องเสียงมันนวลไพเราะอ่อนหวานผู้ใดล่ะที่เป็นต้นเสียงน่ะนะ
กะกูแล้วนะกูสวยก็มู
โอ้ ยอีห่าโอ้
เบิ่งการแต่งเนี่ยแต่งตัว
ย
ไม่หยัง
เป็นแม่ยิ่งแต่ละคนฉี่แต่แหล่ลักมาก
แต่ว่าใส่สุดเมมึงหยังเขาเศร้าตั้งแต่โดนแล้วสุดคิดมากมึงน่ะนะ
เขาว่าแม่ชินมาติโอด
อีห่าจะเป็นหัวสงกรานต์แล้วมุนพระเวทเราตอนนี้ปอบ
กูก็เป็นบ้าแต่
เอามาให้มันใจสุดคิดมากจังไดมางานเดี๋ยวอีก3 มื้อตั้งแต่ออกมันจะได้ค่าน้ำมันบอนเป็นอย่าง
กูคิดแล้วอีห่าเพราะว่างานตัดสุดมันหลาย
ปื้อ
มึงจะเป็นต้นเสียงมาตี
จ้า
มึงต้องขึ้นเสียงสูงสูงให้รออ่อนหวานมูจังสีบาน้ำในเรื่องการขึ้น
เลยค่ะ
โอ้
สารพัด
ย
ไม่อย่างค่ะ
อีแห้งซุปโคตรมึงไงเนาะ
สูงพ่อไปโอด
ขึ้นไปหาโคตรพ่อมึงอย่างมานี่
อะคือว่ากูขึ้นสูงสูงสนะ
โอ้ยบอน มึงบอกเย็นเอาลงมาลงนะ
มันขึ้นได้อีกอยู่ได้นี่สู
เปลมาลงนะ
โอด
รอบก่อนตกเวทีขาเลิศรอบนี้ตกข้อหักตาย
เฮ้ยไม่เฮ้ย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 ไม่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 ยังไม่ว่าพูดอะไรมาเนี่ย
กูบอกแล้วไม่ใช่ให้อีกึกได้นะ
เดี๋ยว อาฟาว
ไม่
วังหันเมื่อเขาเบาอยู่อีปอบ
ตาถูกวัสบานในตีนทางพร้อม
สมมติ สมมติ
มันว่าหยังสู
มันว่าขึ้นไปหาแม่มึงหยังเขาบอกว่าขึ้นเสียงสูงมันไม่ขึ้นนักลัด
แต่ว่าให้กูขึ้นเสียงสูงสูงเนาะ
มึงเป็นต้นเสียงมึงฟังกูเด้อมึงต้องขึ้นเสียงไพเราอ่อนหวาน
นาย
น้ำเสียงนิ่มนวลมุกกูจังสีว่าน้ำใด เข้าใจบ่
กะว่าจังสั้นนี่
เอา เอา โอ้ย เลิกมาพี่ก่อน มันจะมาหอดจอยอีหานกูตีไอ้ทูบล้นละบาดนี่แมนเฮ้ยอาจารย์แข็งจะมาถูกขู่โพบะนึง <laughs> แป๊บมึงพาไปต้นเสียงอ่ะ
ความแรกค่ะ
อายกตีนคืน
ตีนพอมึงตี
โอยกมือคืน โอ้ยผักมึงเอ้ยมึงเป็นอย่างคือเอาบิ๊กมาไว้นี่
วีกพอมึงตื่นคนจิตตะเลก
ยกจิตแรกขึ้นมาได้กลัวมันลาบเท่า
เป็นแม่ยาไม่ยิ่งกับหูจักกูนออกแน่นอน5 ขวบ
เอาบอกมันในปอนการเป็นต้นเสียงเฮ็ดตั้งไหนบอกมันมวน
ขึ้นเสียงสูงสูงพอดีมูจะได้ไปน้ำใดไพ่รออ่อนหวาน
อ่า
เออพาโมมา
อายกมือคืน โอนบ
นี่
ที่นั่นก็ได้
กูตื่นเต้นมันหยุดหลายมือ
<laughs>
อนบมือขึ้นแล้วเร็ว
ขอบคุณพี่เต้ยผ่องใสนะคะ
โอ้
พอมึงตีพอท่านหอดช่วงเอามันเป็นช่วงล้ำ
ไปบ้านนะโมนี่
กูบ่ได้ดอกกูหักซ่อมไปเถอะกูเห็นอีเขียวมันบาดู
เอา มือนี่กูกับว่าท่านได้เห็นด้วยเจ้าน้อยไอ้กูก็โอนมาดอกเตยพ่องใส
บอ อีป๋าบอกจากที่ลกไปจะมาขอหมายเรียกบัญชีหน่อยป้ามี
เอาเราหายอยู่แล้วเราคนใจดี
ขอบคุณนะพี่เต้ยพ่องใสที่โอนมาให้ไปมาโอน500 เอามา
เอา
เอามาต่อ
เอา
นะโม ตัสสะ
มึงมาโคตรแม่มึงอย่างเดียวนี้ โอ๊ยเตี้ยไปนี่ลูกกูบอกว่ามึงอย่าว่าให้มูตูว่าเสียงบ่คือมูอีลูกสาวชั่ว ให้มึงนั่งนอกมือตื้อๆโอ้ยอ้างว่าจะพี่น้องมันในเป็ดนี่ก็ได้
บอกมันเนี่ยบอกบ่ได้ปานใดก็ยังจะมาบักอยากเบ้าอยู่หั่นแม่เนาะ
เอาไหม
บังหันนะโมมันยืดโพดที่หามึง
เอาแบบ
เฮ็ดจังได
เอากระชับก็นี่แน่
ไหนสั่น
มินิมินิ
พี่น้องคนอยากเตยเลี้ยวออกแบบมินิมินิ
มินิ
นะโมมินิ
เออ
เมน
กูมั่นใจกูเป็นต้นเสียงค่ะเพราะว่าแม่กูได้ผัวญี่ปุ่น
เอาเบา
เอออย่าพาหลากเง่าเลยเด้อมันเง่า
เออโอเคเอานกเมื่อขึ้นแล้วเด้กูจะพามา
เอาสั้นๆ ว้ายไม่อยากอีก
มึงไปอยากก็มานกเมื่อเดี๋ยวนี้ โอ้ยผีมาอยากมึงเอ้ยที่ละแม่ก็สีก็ผัวมันพาได้ลูกสาวปากเกือก นกเมื่อคืนนี่ดิ ห่วย
หลาย
เอามาตามกูเด้อพร้อมไป
พร้อม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระ เอา
ว่า แม่มึงอย่าง
มันเคียงบินอุดรเจิดมาลงผิดสิสู
เป็นคันไป
เอาอีปอกไว้นะโมมินิเนาะ
โอดโอด
ฮะ
เอาจังสี่สักกุบาสารพันกับบ่ต้องท่องแม่มันล่ะ
เอาจากไหนล่ะ
เอา
มันมาขึ้นแล้วล่ะเชียว
มาหอดตำหนักอาจารย์แม่นล่ะกูอยากได้
อยากได้หยังอีก
ได้หยัง
กูอยากเฮ็ดหน้าดากท้อง
แม่นแม่มึงติแน่นี่
เออกูอยากเฮ็ดหน้าดากท้องแหม่
เขาที่ฟ้องข้อ
ฮะ
กูอยากเฮ็ดหน้าดากท้องแหม่
สุด
โอ้ย
เขาเฮ็ดกูอยากเฮ็ดคือเขา
กูก็เห็นแต่ข่าวก็ดังกูบ่คิดมาแล้วสิมาขึ้นเวทีเขาหน่อยอีห่า
ยังว่า
จังไอ้พ้นกะมาพอแห้งเร็ว
ถ้ากู เออ
ต้องเฮ็ดให้มันเป็นสิริมงคลได้เชียว
เท่านั้นตัวเฮ็ดใส่ระบาล
ให้อีป่าเพียรก่อน
บ่กูบ่เฮ็ดเร็ว
เขียว เขียว
เออ
มึงอยากเฮ็ดหน้าหยังก่อน
ดากท้อง
พอดีแหละกูก็อยากเฮ็ดกูก็อยากเฮ็ดคือกันนี่ฮะมึง
เอ๊ะ มึงเห็นบ่
มึงเจ็ดหน้าหยัง
กูอยากเฮ็ดหน้าหีท้อง
อาจารย์
อาจารย์
ลงมาพี่เจ้าค่ะ
นิมนต์ลงมาพี่ค่ะอาจารย์เน้นโอ้ย จะมาหอบมากระดอกกระเดียนะโค้ยแต่ว่าบะมีถุงในขายเนาะมันไงป่าน ยายไปบาย ส่วนมันแกนคือนั่น ฮอดนะเอิกแล้วคนนี้นั่น
อาดกูว่ามันเสาโบสถ์
ฮะ
กูว่ามันเสาโบสถ์มั้งไงครับ
ไป มึงสนใจเอียดมันอยากลงให้เอียดลงก่อน
โอ้ย
แม่นโค้ยอย่างก็ดังกวบกาบจังซะ
จะได้จะไปหยอกหำอาจารย์จังซั่น
อาจารย์เฮ็ดใส่ขายเฮ็ดดีบ่ค่ะ
เดี๋ยว กำลังแกนเหรอมึงเฝ้าเด้อถ้ามึงสิลง
อาจารย์ฉันอยากเฮ็ดหน้าดากท้องไหมค่ะ
ได้บ่อาจารย์อย่าเฝ้า ก่อนสิลงนะมันจะท่องคาถาก่อน เอาไหม อย่าเฝ้าว่าคาถาก่อนวนไปเวียนมาอย่างบุขอกระจื้อบ่ได้เอา
เพียง
โอมมหาเวียนบนสนดอกเขาบ้าหานะ
ว้า เดี๋ยว
เอาเฮ็ดไหม
เอาเฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
สามสีได้หนา
โอ้ย
เขียว
มี อีเขียวปิ้นนะอสูบาทเนี่ย
อาจารย์มาไหม
โอด
ฮะ
โอด
มันหยัง
กูวินโคย
โอ้
เขียวเขียวบัดนี้เฮ็ดข้างหลังแล้วเฮ็ดข้างหน้าต่อบาดนี้
เหตุทั้งนานลงนะให้มันอาจารย์เพราะว่าผัวมันป่าดูซะเสียเกิน
ลงให้มันแล้วไปเลย
เดือนเถื่อน มึงจะมาหากูอย่างเร็วๆ
หงายขึ้นเขียว เขียว
จะเฮ็ดบาปกูนะ
เบิ้งกูจะเบิ้งเบิ้ง
เขียวหงายขึ้น
เบิ้งเอาไหมแม่
ก็จะพาอีหงางนะ
ถอดออกชุดมันอ่ะถอดออก
ตายห่า
อ๋อ
นี่แหละ เต็มตูด เต็มตูดเสียกู ไปใส่มาใส่บะบ่มเลนมาหามึงเบิดเขียวมึงเสียกูโลด อาจารย์ จัดเต็มเลยค่ะ
เดี๋ยว มึงก็มาพญากันขากอยู่ยโสธร
เออ อาจารย์หยับขึ้นไปจักหน่อย มีค่ะ ว้าย ไม่อยากตำรวจมาแล้วตัว